ชื่ออะไรกันบ้างแล้วเราสัมภาษณ์กันเอาไมค์มาให้น้องด้วยนะครับอ่ะคนแรกชื่ออะไรลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนิษฐาจันช่วย ชื่อเล่นชื่อน้องพิมอายุเจ็ดปีค่ะ
น้องพิม
น้องพิมพ์นะคนที่สองอืมไหว้สวยงาม
ชื่อเด็กหญิงพัชรี ชื่อเล่นชื่อน้องมะปรางอายุหกปีค่ะ
น้องมะปรางคนที่สาม
อืม
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอันนาโอโซโลวาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเบลอายุเก้าปี
น้องเบ
อ่า
ล
สวัสดีค่ะเด็กหญิงอนุสนาลือชัยค่ะน้อง
สวัสดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม น้องเบลจมูกโด่งมากเลยลูก
ขอบคุณค่ะโต
ไอ้ไอ้โด่งนายโด่งไปน้องเบลมีลูกครึ่งไหมลูก คุณแม่อยู่ไหน
ครึ่ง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 พ่อลูกปะคะคุณแม่คะ
คนไหนคุณแม่คุณแม่หรือว่าคุณแม่คุณพ่อคุณพ่อ
คุณแม่คุณแม่อยู่นี่ คุณพ่อ
ผมพ่ออ๋อคุณพ่อโอ้โด่งเหมือนพ่อโด่งเหมือนพ่อ
คุณพ่อนั่นแหละคุณพ่อนั่นคุณพ่อ
อ่าคุณพ่อได้คุณพ่อ
โอ้
ผมลูกผมทำไมเหมือนคนข้างบ้านเดียวลูก
พ่อพี่ไอก็โด่งนะแม่ก็เยอะทำไม
แต่ อ่ะสำหรับน้องน้องพิมพ์
อืม
น้องพิมพ์นี่เรียนรำมากี่ปีแล้วลูก
อ่าถือไม้อ่าถือไม้
อ่านี่น้องเบล ส่งไม้ให้ลูกส่งไม้ด้วย
อันนั้นของ เอ็ม ซี
อะไรนะลูก
สาม
รำมาสามปีแล้ว
สามปี
โหนั่นแปลว่าเรียนตั้งแต่อายุสี่ขวบใช่ไหมลูก
โอ้ ใช่ไหม
ก็ใช่ก็ใช่ใช่ก็ใช่ลูกโอเค
ใช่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 ต้องสบตาคุณแม่ค่ะต้องสบตาคุณแม่
คุณแม่อยู่ท่านคุณแม่อยู่ไหนฮะอ๋อคุณแม่ด้านนี้
อืม
อ๋อ
บ้านอยู่ไหนคะคุณลูก
ไม่ผ่านสามพานแน่นอนครับผมไม่ผ่านสามพานนะครับผมเอาคนต่อไป
กลับบ้านตลอดเลย
น้อง มะปราง
น้องมะปาง
เรียนมากี่ปีแล้ว ดู
ต้องสบตาคุณแม่ค่ะ
คุณแม่คุณแม่
คุณแม่สองปี
สอง สองสองปี
สองปีสองปีถ้วนเหรอคะมีสองปีสามวันสองปี
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ต้องเยอะขนาดนั้นแค่รายละเอียดอ่ะน้องเบลน้องเบล
ไม่มีนะ ค่ะน้องเบล
น้องเบลเรียนกี่ปีแล้วลูก
จะสบตาคุณแม่ค่ะจะสบตา
คุณแม่ที่ส่งซิกตลอดเลย
สามปี
สองสามปีนะเออเรียนกับครูอะไรลูกครูอะไร
อ่า คุณครูอะไรคะ
คุณครูอะไรลูก
เรียนมาสามเดือน
เดือนละสามเดือน
แล้วเรียนมาสามเดือน
สามเดือนค่ะคุณพี่หาสามเดือนสามเดือน
หรือสามเดือนเอง เหรอ
ใช่
ดีมากเรียนกับคุณครูอะไรลูก
คุณครู คุณครูปิ่น
คุณครูปิ่นครูปิ่น
ครูปิ่นจ้า
ชูไม้ชูมือบอกได้นะคุณครูปิ่นเดี๋ยวเราสัมภาษณ์ครูปิ่นกันตอนท้าย
จ้า ใช่แล้ว
ตอนท้ายเราสัมภาษณ์ครูปิ่น
เดี๋ยวเรามีเรามีสัมภาษณ์กันเยอะค่ะกับคุณครู
แล้วก็ให้ครูปิ่นเต้นโชว์ด้วยเต้นโชว์
ว่าสถาบันนี้ดีแค่ไหน
สำหรับน้องสามคนนี้ ระหว่างรำกับเต้นชอบอะไรมากกว่า
ชอบอะไรมากกว่าคะน้องเบล
น้องเบลน้องเบลชอบเต้นนะ
ชอบเต้นค่ะ
น้องมะปราง เต้นน้องพิมพ์อะ เต้นเหมือนกันอ้าวฉะนั้นขอดูก่อนขอดูไม่ขอดูขอดู
ท่าเต้น
ขอดูท่าเต้นเอาไม้มาไม้มามา
เอา
เย้
ใส่ยา
ย่อ
ยายา
เฮ้ยเฮ้ยเอาไว้ไปเว้ย
ยายา
ไปแล้วขี่ม้าแล้ว
ท่าเหมือนกันหมดเลย
ขี่ ท่าเดียวกันด้วย เดี๋ยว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 เต้นท่าเดียวกันหมด ดูจากครูปิ่นเต้นใช่ไหมลูก ครูปิ่นเต้นนี้ฮะ
ผู้ปิดไม่ได้ทำอย่างนี้นะลูกผู้ปิดถือเสาไว้แล้วก็
ไม่ แล้วทำไม ไม่มี
เอาไม่ใช่เหรอคะ
แล้วทำไมทำไมน้องทั้งสามคนที่พร้อมใจกันเต้นท่าเดียวกันหมดเลย
เออ นัดกันมาปะลูก
น่าน่ารักดีน่ารักดี
เมื่อกี้เห็นนั่งนั่งเล่นอยู่หลังเวที
เออ
นัดกันมาปะ
นัดหรือเปล่า ไม่นัดหรอกเออนะโดเรมอน ดูที่ท่าเต้นเหมือนกันไหม
ไม่น่า
Dance for you ต้อง dance for me.
อ้าว เฮ้ย เออ เอาหลุดหลุด เฮ้ย น้องน้องคนเดียวก็ได้วะ น้องเบลน้องเบล
Okay.
เออน่ารักอ๋อโอ้ยน้อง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 มาปางบอกหลุดแล้วค่ะครูขาหลุด ครูมองหน้าบอกปรับห้าร้อยลูกปรับห้าร้อย
Okay.
เล่นโอ้เก่งมากๆเก่งมากนะเอาน้องไปพักก่อนเพราะว่ายังมีเรื่องของโชว์ชุดอื่นอีกนะครับผมโอเคขอเสียงปรบมือให้น้องเบลน้องมะปรางและน้องพิมพ์ครับ
เราเลยใช่ ค่ะว่ายสวยมาก
น่ารักมากอ่าลงเลยลูกลงด้านนี้ลงด้านนี้เลย